ทุกคนครับใน stream ที่ผ่านมาของผม ผมเล่นหลายตามากๆ เล่นเยอะมากๆ แต่ว่าผมดาววนแพ้ชนะ แพ้ชนะ แพ้ชนะทั้งคืนเลย จนสุดท้ายผมก็ทนไม่ไหว ผมเลยต้องงัดไม้เด็ดออกมา นั่นก็คือ คอมโบน้ำลายยืดทำไมกว่า หกแสน คนเลือกเติมกับ Clever Pay เพราะว่าเติม Mobile Legends ตอนนี้คุ้มทันที สาม ต่อ หนึ่ง ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สอง สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สาม ใส่โค้ดเดอะเป็ดลดเพิ่มอีกต่อทันที อยากเติมแพ็คไหน skin อะไร พ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มามากกว่า เจ็ด ปี เพราะเปย์คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำคอมโบน้ำลายยืดที่ผมใช้นะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถกู้สถานการณ์นะครับจากที่แพ้ชนะแพ้ชนะเนี่ยมาเป็นชนะรัวๆแถม เอ็ม วี พี เกือบทุกเกมและได้ซาเวทเป็นว่าเล่นแบบนี้ ใช่ครับตัวที่ผมเอามาเป็นตัวหลักเลยก็คือน้องอีเชียคนดีคนเดิมที่ผมใช้เป็นประจำนะครับแต่ว่าเราก็จะมากับคอมโบน้ำลายยืดอย่างอีเชียเอสเตสและอีเชียดิกกี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีเชียเอสเตสกับอีเชียดิกกี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างมาดูกันครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณอุ้ยในโหมดกับ bot คือหลักๆแล้วเนี่ยเอสเตสเนี่ยมันทำอะไรได้อะอืม
ฮิวฮิวเลยฮิวเนี่ย skill หลักเลยฮิว
skill หลักคือ heal
กับใช่แล้วก็ slow
อ่ามี heal กับ slow ไหนลองใช้ skill ให้ดูหน่อยมีอะไรบ้าง
skill หนึ่งลิงก์ลิงก์กับคุณปึ๊บ
อ่ะลิงก์ปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะฮิว ฮิวคุณกับผม
อ่า มันฮิวเยอะไหมสมมติต้นเกมอย่างนี้ฮิว
อ่า อ่ะ ฮิวปึ๊บ สองร้อย
อ่าแล้วบวกกับ
แล้วก็สี่สิบหกสี่หกเรื่อยๆอ่า
แล้วก็บวกกับอีเชียที่มันสามารถที่จะดูดเลือดได้อยู่แล้วนะครับก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสตายน้อยลงนะครับสามารถที่จะ trade กับศัตรูได้ในช่วงต้นเกมนั่นเองไม่กลัวใครหน้าไหนเลย
ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยด้วย
ใช่ทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยด้วยนะครับแล้ว skill สองทำอะไรได้คุณด้วย
ชะลอฝั่งตรงข้าม
อ่าเป็นการ
ให้มันเนืดๆนิด
วางวง slow ซึ่งวงเนี้ย slow เยอะมากเลยนะไหนลองวางดิ
ๆอ่า
นี่มันก็จะ slow ศัตรูแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ผม
อืม
skill หนึ่ง skill สองโดนง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ช่วยทำให้ตอนที่ผมตั้งป้อมเนี่ยศัตรูรอดยากมากขึ้นเฮ้ยมี
อ่า
ulti ulti ทำอะไรได้ตัวนั้นเอเตส
มันจะเชื่อมกับเพื่อนแล้วแบบโคตรมหาฮิว
โคตรมหาฮิวอ่ะเดี๋ยวผมลองไปเจ็บดูก่อนมันโคตรมหาฮิวขนาดไหนเอาแบบผมใกล้ตายเลยอ่ะอ่ะฮิวสิ อุ้ยแล้วเด้งแบบรัวๆ
นี่แล้วผมสามารถกด skill หนึ่งต่อได้
ก็คือไปใน fight เนี่ยคือเราไม่ต้องกลัวเจ็บมันก็จะยื้อให้อีเชียเนี่ยได้ยิงรัวๆไหนจะมีฮิวจากแบบ
ยาวๆเลย
spell อีก ทุกอย่างก็จะส่งเสริมทำให้อีเชียเก่งขึ้นนะครับเพราะอีเชียก็สามารถดูดเลือดได้เองด้วยมี stun ด้วย วี ซี ซี ด้วยนะครับอันนี้คืออีเชียกับเอเตสทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยมันก็แค่ฮิวนี่ดูไม่มีอะไรมากแต่ว่าในเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันแบบมันส่งเสริมทำให้อีเชียเก่งขึ้นมากๆเลยนะเอาไว้ว่ามันฮิวเยอะนะครับมันฮิวเยอะมากเก่งขนาดไหนไปดูภาพ ป่ามันน่าจะมาโอ้โลหมด โอ้ แม่งโลไหวปะวะไม่รู้ อ้าวเพื่อนมาอย่างนี้ไหวดิ หนึ่งตัว
อุ้ยลอยขึ้นฟ้า แต่ยังเรายังมีฮิวอยู่ อุ้ยมันฟิกหนี โอ้โง่โอ้ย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 มันซีซีอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ถึงจะซีซีเยอะแต่กูฮิวแยะ ไม่กลัวอะไรใดๆทั้งนั้นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ดูดิ มันใช่การยืนแครี่ที่ดีไหมไม่ใช่อันนี้มันคือการยืนของ fighter ชัดๆอย่าทำซับกู เอาดิเอากูให้ลงอ่ะ อ่ะเอากูให้ลงอ่ะเอากูให้ลง อ่ะเอากูให้ลงเอากูให้ลงอ่ะเอากูให้ลง อ่ะเอากูให้ลงอ่ะอ่ะเอากูให้ลงอืมเอาให้ลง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 มาเอากูนี่มาเอากูนี่มาเออ น้องเตรียมซับพี่เลยน้อง อุ๊ยชิบหายละแต่ว่าพี่ว่าน้องไหวพี่ว่าน้องซับพี่ไหว ผมจะเอากลาง ชิบหายละผมไม่ไม่มีฟิกว่ะ ฮะแต่กูได้คิวได้ไงเนี่ย อื้อหือ กูจะหลุด กูจะหลุดในความเวอร์ของมัน โอ้ ขอฮิวหน่อยฮะ หมดฮิวยัง ชิบหาย เหมือนจะรอดเหมือนจะไหว
Surprise, motherfucker.
แปลกๆว่ะเหมือนจะมีคนมา มันตายยากตายเย็นแต่ไว้พวกนี้ โอเค เฮ้ยจะเอามาหิด เอามาหิดเรียบร้อยเอามาหิดอีกแล้ว ก็เก่งประมาณเนี้ยคือแบบมันดุมากมันแบบฮิวปื๊ดขึ้นมาเลยอ่ะนี่คือ combo น้ำลายยืด
ครับ
combo ที่หนึ่งที่ผมใช้นะครับแต่ถ้าหากเอสเตสโดนแบนนะครับผมผมก็จะใช้อีก combo หนึ่งนะครับนั่นคือ combo นี้ฮะ combo Ixia Diggie นั่นเองนะครับผมซึ่ง combo นี้ครับเป็น combo ที่เพื่อนๆคงอาจจะเคยโดนมาบ้างหรืออาจจะเคยเล่นกันมาบ้างแล้วนะครับมันเป็น combo ที่เกรียนมากๆนะหลักๆแล้วนะครับ Diggie เนี่ยจะมี skill หนึ่งที่สามารถที่จะขึงศัตรูไว้อยู่กับที่ไว้ได้และถ้าศัตรูออกจากวงจะถูกดึงกลับมาที่เดิมได้นะครับซึ่งมันจะ combo กับ skill สองของผมพอดีนะครับอย่างนี้ อ่าศัตรูก็จะโดนดึงกลับมาทำให้ผมสามารถที่จะ skill สองโดนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นและรวมไปถึงเป็นการบีบบังคับทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในวงด้วยทำให้เราสามารถที่จะตั้งป้อมได้นะครับนี่มันดึงกลับมาผมก็สามารถที่จะ
โดนแทน อ่า
skill สองได้แล้วนอกจากนี้ครับก็ยังมี skill ปาระเบิดเวลาไปเพื่อที่แบบว่ากดดันบีบศัตรูให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เราอยากจะให้อยู่และรวมไปถึงตอนที่เราตั้งป้อมเนี่ยเราเป็นเป้าหมายเราขาตายใช่ไหมเออเราเป็นเป้านิ่งทำให้ศัตรูเข้ามาหาเราได้ง่ายใช่ไหมดิกกี้ก็ยังมี skill ulti ที่สามารถที่จะล้างและเพิ่มเกราะให้กับเราทำให้เราเนี่ยไม่ตายง่ายด้วยนะครับเป็นคอมอีก combo หนึ่งที่เกรียนแล้วก็น้ำลายยืดมากๆนะครับส่วนตัวผมชอบ combo นี้มากกว่าเพราะมันเป็น combo แบบเชิงรุกทำให้เราแบบว่าเก่งมากขึ้นในการที่จะฆ่าศัตรูให้ตายแต่อีก combo หนึ่งมันเหมือน combo เชิงรับทำให้เราแบบว่ายืนได้นานขึ้นโหดขึ้นเดี๋ยวผมลอง ulti ให้ดูว่าเป็นไงไหนล็อกขาสิล็อกขาล็อกขา
จึ๊บ
จึ๊บนะผมก็กลางโลกอย่างนี้แล้วผมก็
โอ้โห
skill ไปเลยอ่า แบบนี้เป็นต้น ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถหนีออกจากกลวยของเราได้แล้วมันไม่ได้โดนแค่ศัตรูตัวเดียวนะมันโดนศัตรูหลายตัวนะครับและสมมุติว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ก็สามารถที่จะเพิ่มเกราะให้ผมได้แล้วก็พาผมหนีได้ใน
อ่า
ulti ซิ
จึ๊บ
ตึงอ่าเราก็จะหนีออกมาได้นะครับเราจะไม่โดนซีซีแล้วมีเกราะด้วยนะครับซึ่งตอน late game เกราะก็จะเยอะกว่าดีนะอันนี้ก็ล็อกขาปั๊บนี่ทำอะไรมาทำอะไรนี่แล้วก็โดนดึงกลับไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง จับขามาเลยจับขามาเลย
แล้วจับแล้วจับแล้ว
จับแล้วดึงดึงมาจิ้ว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 แบบนี้เป็นต้นเดี๋ยวผมมี gameplay ที่ผมเล่นใน stream ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า combo น้ำลายยืดของผมเนี่ยจะโหดสัตว์รัสเซียขนาดไหนและนี่คือ combo แรกที่ผมยอมรับว่าโหดสัตว์รัสเซียที่สุด
แล้วเหรอ
คุณคุณไหมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay ครับไปกัน วงการอีสปอร์ตในการแข่งนะเต็มที่ก็โค้ช เพราะผมชอบแบบชอบวางแผนชอบ draft ตัวชอบวางแผน ถ้าไปเวโค้ชอะไรเงี้ยไม่แน่มีสิทธิ์
Surprise, motherfucker.
ส่วนอะไร อ่าช่วยด้วย ไม่รู้ช่วยได้ไหมแต่ช่วยหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยอุ้ยขอบคุณครับสวนหมดและอืออำมหิตอีกครั้ง <laughs> กูอำมหิตเป็นว่าเล่นแล้วเนี่ย เรียบร้อยเคนเจอร์ลาก่อย อำมหิตอีกครั้ง อันนี้เป็นวิธีการที่ ที่ขาดตาขาวมากเลยจริง ในการที่เราจะเอาดาวนี้ ล้างสวยครับ ยิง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  มีกี่ชีวิตก็ยิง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 เอาแม่งให้ตายอุ้ยโดนดูด แต่ว่าไม่สน ยิงต่อ ไปไหนมานี่ก่อน เออไม่สน เออเออวางไปเลยวางไปเลยวางเงี้ยวางไปเลย โดนกู รอบนี้โดนกู โอเคจบ ไหนๆก็ไหนแล้วขอแล้วกันเพื่อน ไหนๆก็ไหนแล้วขอแล้วกัน ไม่ถึงว่ะ ขอแล้วกันเพื่อนเออเอามาหิตเอามาหิตแรกของซีซั่นนี้กูมาแล้ว อย่า ตัวไปอีกตัวไปอีกตัวไป โอเคเอามาหิตอีกรอบขอบคุณครับมันยังไม่ให้เราจบอีกเหรอโอ้ชิบหายผมทำอะไรลงไปวะเนี่ย ขอโทษเลย ผมโยนวะ สามเอามาหิตไป โอ้ไม่ได้ละโอเคงั้นจบเลย มาแล้วว่าหนึ่งดาว ดูดิ สุดจะบรรยาย